ราคาเวลามันจะขึ้นมันขึ้นวูบเดียวนั่นแหละ
อ๋อ แสดงว่ามีไว้ไม่เสียหาย
มันมีมีอะไรได้ปุ๋ยช่วยเยอะ
ครับผม
ไม่ต้องกลัวว่าขาดทุนหรอก
อืม แสดงว่าคุณตาคิดว่าเลี้ยงได้แน่นอน ไม่ขาดทุนแน่นอน
เลี้ยง ไม่ขาดทุนเลี้ยงธรรมชาติเลย แต่ให้ให้กินยาให้อิ่มมันก็อ้วนมันแต่ให้อาหารแล้ว
ใคร เราจะรู้ได้ไงว่ามันอิ่มไม่อิ่มคุณตา
วัวน่ะถ้ามันกินอิ่มมันไม่ร้องหรอก ดูท้องมันนะ
ครับผม
ท้องท้องทางทางนี่นะ
ครับ ข้างขวานะ
ทางขวาท้องทางซ้ายน้ำ
ครับผม ข้างขวาหญ้า
ดูนี่ถ้าเป็นเล่อย่างนี้ได้ฟางน้อยไง
อ๋อ
แล้วแล้วสังเกตดูนะคนที่ตัด
<laughs> ทำไมครับคุณตา
รวงข้าวผิดกัน
อันนี้เท่าเราสังเกตนะ
คอยคอยสังเกตด้วยคนที่ตัดรวงข้าวยาวแต่รวงเล็ก รวงไม่ใหญ่นะ
ของ ครับผม
ยาวเหมือนกันแต่รวงไม่ใหญ่นะ
ของคุณตานี่รวงใหญ่
รวงใหญ่
อ๋อ อันนี้คือไม่ได้ตัดนะ
ไม่ได้ตัดนี่
ครับผม อ๋อ นี่นะผู้ชมครับนี่
นี่นี่
อันนี้คือรวงใหญ่
รวงใหญ่
ยาว
ยาวด้วย
ครับผม
ถ้าตัดรวงมันจะเล็กกว่านี้มันไม่ได้เป็นอย่างนี้ดูสิ
อืม ครับผม
นี่มันมันเข้าอยู่ในยุ่ง
อ๋อ โอ้ เยี่ยมนะผู้
แล้วใบสั้นด้วยเห็นไหม
ครับ
ใบมันมันยาวๆนะ
อ่า ใบนี้สั้นนะคุณตานะ
ใบสั้นนะ
คุณตาคิดว่ารู้สึกโชคดีไหมครับ ที่เราไม่ค่อยได้เน้นหัวอาหารเน้นรำนี่
ก็ ถ้าถ้าถามว่ากำไรไหม มันก็อยู่ได้นะ ถ้าเมื่อไหร่ตอนวัวตัวละสี่หมื่นห้าหมื่น อันนั้นผมผมให้กินเต็มที่นะ
ครับผม
กินตลอดเลยนู่น
แต่ทุกวันนี้ก็ตามสภาพ
ตัวนี้ปล่อยก่อน
แต่ก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรนะคุณตานะ
ต้อง ไม่ที่เรแต่ต้องปล่อยให้มันติดรู้ว่ามันติดก่อนให้กิน
ให้มันติดคือ
ทับติดหมดก่อน
อ้าว วัวอ้วนๆไม่ดีเหรอครับคุณตา
ทับยาก
ทำไมถึงว่าอย่างนั้นครับคุณตา
ไขมันเยอะไง
อ๋อ
ปล่อยพวกบัวผอมๆเนี่ยทับ ทีเดียวนะเลยติดหมด
ครับผม แสดงว่าวัวอ้วนๆก็ไม่ได้
ไม
ผสมติดง่าย่นะ
วัวอ้วนเลี้ยง สมยากสุดๆเลย
ครับผม
ต้องให้พออยู่ประมาณพอดีพอดี
อืม ห้ามอ้วนไปนะคุณตาเนาะ
นู่นดูมาเห็นไหมกินแล้วฟาง
อืม
เเหลือโว แต่ยิ่งฟางไม่ด้วยโอ้ไม่ต้อง
ไม่ต้องพูดถึงเลยเนาะ
พูดถึงเลย
โอ้ ไอ้ตัวใหญ่อย่างเลยครับคุณตา
นี่แหละ ดูสิ
โอ้ ตัวนี้ใหญ่มากเลยนะคุณตา
ก็ไม่ได้กินอาหารมันไม่เห็นฟอร์มเลย
โอ้ อันนี้คอกลับหรือเปล่านี่
ฮะ นี่แหละ ไม่เคยเอาออกด้วยนะอยู่อย่างนี้แหละ
อันนี้กิน ไม่เคยออกข้างนอกด้วย
ไม่อยู่อย่างนี้แหละ นี่ลูกมัน
อ๋อ ลูกของแม่ตอนนั้นเลยเหรอ
สองปีแล้ว
ครับผม โอ้ แต่วัว วัวของคุณตาสภาพดีทุกตัวเลยเนาะ
ดูนะ
อันนี้คือไม่ได้เอาออกข้างนอกเลยนะคุณตา
ไม่ได้ออก กินนี่แหละ ตอนเช้าฟางนี่หมดนะ ที่มันที่มันยังโวเวโวเวเพราะกินยาเพิ่งหยุด
แล้ว อ๋อ
อุ้ย ก็ถ้าถ้าฟางเกี่ยวใหม่ๆนี้ด้วยไม่ต้องห่วงเลย
หอมเลยเนาะ <laughs> คนนี้กลืนน้ำลายนะฟังหอมนะคุณตาเนาะ
อ๋อ ทีนี้ต้องขัดรถแล้วให้รถมาเกี่ยวตามๆให้รถนายเกี่ยวเกี่ยวสูงไม่เอา
ทำไมครับคุณตา
ได้ฟางเยอะไง
อ๋อ
ฟางเราสวยข้าวสวยแล้วต้องเกี่ยว ตามๆมันได้ฟางเยอะ
เอาแล้วทำไมรถมันชอบเกี่ยวสูงๆล่ะ
เกี่ยวเกี่ยวสูงๆประหยัดน้ำมันไง
อ๋อ
มันไม่ต้องไม่ต้องใช้แรงดันเยอะ
ครับผม
แต่มันมีนะรถที่เขาเกี่ยวให้ เกี่ยวตามๆนี้
มีใช่ไหมครับคุณตา
นี่
แสดงว่าถ้าคนเลี้ยงวัวนี่ต้องบอกรถเลยนะ
คน
เกี่ยวต่ำๆให้ผมนะ
เจ้า นั่นแหละ ฟังไม่ใช่ถูกนะซื้อมาก้อนละสี่สิบนะนี่นะ
เนี่ยนะ โอ้โห
ซื้อหมดเยอะนะถ้ายิ่งอะโคกนู้นด้วยหมดตั้ง สามสี่ร้อยก้อนแล้วซื้อ
ครับผม แล้วคุณตาไม่ได้จุดไฟไล่ยุงเหรอครับนี่
เดี๋ยวเอาลงหมดแล้วมุงนี่นะ
อ๋อ
เอามุงลง
ครับผม โอ้ขี้วัวเยอะ
มันก็ช่วยได้เยอะ
คุณตาขี้วัวเยอะมากเลยนะ
อ๋อนี่แหละที่กำไรไอ้ตัวนี้แหละถ้าเป็นแต่ก่อนแสนหนึ่งนะ
ขี้วัวนี่นะ
นั่นแหละ ลึกนะนี่เนี่ยพื้นนี่นะ
อ่ะไปหนึ่งนะผู้ชมครับ อันนี้คือพื้นจริงนะ
นี่แหละพื้นจริงเนี่ยนะพื้นโคก
สูงประมาณ
ก็มุบัวมันเดินติดแล้วนะแต่ก่อนมันคนเดินได้นะ
สูงประมาณตรงนี้ของคุณตาเนาะ
ครับ
เออ โอ้โห สูง น่า น่าดูนะ
แต่แต่ก่อนผมขาย ปีหนึ่งสองหมื่นปีหนึ่งสามหมื่นอันนี้มันสามปีแล้ว
ก็น่าจะหกเจ็ดหมื่นได้นะ
ถ้าถ้าเป็นแต่ก่อนนะสบายสบายแล้ว
ใครมาซื้อขี้วัวของคุณตาครับ
คนที่ซื้อมันมีเยอะคนที่ทำนาอินทรีย์นะแต่เรายังไม่มีเวลากอบให้เขานะ
อื ม ครับผม
เลยทำนาเยอะก็ ปุ๋ยก็แพงไว้ใส่นาเราดีกว่า
โอ้คำพูดนี้ดีมากเลยครับ
นู่นที่นี่จะเอาปุ๋ยที่นู่นมาเก็บทั้งหมดนะ
อืม คือเราทำนาก็ใช้ขี้วัวก็ดีเหมือนกันนะ
นั่นแหละ นี่เนี่ยสามปีนะนี่ปีที่สามแล้วนะ
อันนี้คือจะเริ่ม
นี่นี่ปีที่สามแล้วจะเริ่มโตปีนี้จะเริ่มใส่ใหม่
ครับผม
ถ้าทำทุกปีเข้าไม่ใส่เม็ดแล้วมันสวยเกินไป
อื
ใบมันอ่อนเกินไป
ม ไป ครับผม
นี่ก็ใส่ปุ๋ยไม่ได้ใส่เยอะน้ำก็ไม่ใช่เยอะนะน้ำเข้ามาธรรมชาตินะเนี่ย
นี่แหละครับ
ไม่ได้ใส่น้ำ
<laughs> ธรรมชาติทุกอย่างจริงๆเนาะ
ธรรมชาติเลย
ครับผม
ถ้าใส่น้ำเยอะต้นข้าวมันก็อ่อนเหมือนกัน
มีอย่างนั้นด้วยนะอ๋อ
นี่ ตัด อันนี้ไม่ตัดไม่อะไรเลย แต่คนตัดได้ฟางน้อยไง
อ๋อ
แล้วแล้วสังเกตดูนะคนที่ตัด
<laughs> ทำไมครับคุณตา
รวงข้าวผิดกัน
อันนี้ถ้าเราสังเกตนะ
คอยคอยสังเกตด้วยคนที่ตัดรวงข้าวยาวแต่รวงเล็ก รวงไม่ใหญ่นะ
ของ ครับผม
ยาวเหมือนกันแต่รวงไม่ใหญ่นะ
ของคุณตานี่รวงใหญ่
รวงใหญ่
อ๋อ อันนี้คือไม่ได้ตัดนะ
ไม่ได้ตัดนี่
ครับผม อ๋อ นี่นะผู้ชมครับนี่
นี่นี่
อันนี้คือรวงใหญ่
รวงใหญ่
ยาว
ยาวด้วย
ครับผม
ถ้าตัดรวงมันจะเล็กกว่านี้มันไม่ได้เป็นอย่างนี้ดูสิ
อืม ครับผม
นี่มันมันเข้าอยู่ในยุง
อ๋อ โอ้ เยี่ยมนะ
แล้วใบสั้นด้วยเห็นไหม
ครับ
ใบมันมันยาวๆนะ
อ่า ใบนี้สั้นนะคุณตานะ
ใบสั้นนะ ใบกับรวงมันเท่ากัน
อย่างนี้ดีนะ
นี่ถ้าถ้าเราดูไอ้ช่วงสิบวันข้างหน้านี่มีแต่รวงข้าวเลย
จะไม่มีใบเลยใช่ไหม
จะไม่มีใบ
โอ้ ดีนะคุณตานะ
นี่แหละทำนาถ้าถ้าขยันเอาปุ๋ยเข้า
ตอบโจทย์เลยนะคุณตาเนาะ
ถ้าถ้าคนที่ทำนาเป็นนะ ไม่ต้องตัดหรอกฉีดยาคุมเลย
อืม
ฉีดเลยไม่ต้องกลัวว่าวัวเราอะไรยาคุมไม่มีสารตกค้างหรอก
ครับผม
มันยาคุมก็ว่าสามเดือนใช่ไหม
ครับ
แต่ยานั้นมันอยู่ไม่ได้สามเดือน
อ๋อ
เจ็ดสิบวันนี้มัน
หมดฤทธิ์แล้ว
หมดฤทธิ์แล้ว
ครับผม คุณตาครับ ผมสังเกตเห็นไอ้ถุงพลาสติกนี่คุณตาห้อยทำไมครับนี่
ไหน
นี่ครับถุงพลาสติก
ไล่นกไง
อ๋อ
นี่น่ะ ตอนเช้าเห็นนกมาเยอะ
ครับผม
แล้วก็ถ้าลมแรงอ่ะเราไม่ต้องไปโยกไปเยกเลย
อ๋อ
ปลิวหมดเลย หน้าปรังงูผูก
<laughs>
ไปสุดนู่นน่ะ
ยิ่งกับงานวัดเลยเนาะ
แล้ว เวลาเราอยู่ที่นี่ไหมผูกยาวที่นู่นดึงแค่นี้มันก็
<laughs> ถึงนู่นเลย
บินบินถึงนู่นแล้ว
อ๋อ
ตรงกลางแค่ใส่ไม้อ่อนๆ
ครับผม โอ้ คุณตานี่เยี่ยมไปเลยนะครับ
ทำไมงั้นมีเวลาอะไรที่ไหนคนเดียวเนะ
อืม
ถ้าตอนเช้าลมมันแรงอันนี้ปลิวแรงด้วย
ครับผม
ถ้าถ้านาปรังไม่ได้ไว้เตี้ยอย่างนี้ไว้สูงเพราะไว้สูงมันจะลมมันจะปลิวอย่างนี้
อ๋อ
ถ้าใส่ยางสั้นๆมันจะไม่ปลิวนะ
ครับผม
นกมันก็ไม่กลัวนะต้องใส่ยาวอย่างนี้
อ๋อ คุณตาพูดดีมากเลยนะครับ เมื่อกี้คุณตาว่าอะไรนะ
ต้องทำเหมือนคนแต่ก่อนนะเราอย่าทำเหมือนทุกวันนี้นะ เล่นปุ๋ยเกินไปก็ไม่ดีเอาแค่พอดีพอดี
อืม
พอเราใส่โคกปุ๋ยโคกแล้วใช่ไหมจะไม่มีต้องใส่ปุ๋ยรอบสองใส่ปุ๋ยรอบเดียวพอ
จบเลย
พอไอ้ช่วงสิงหาต้นต้นสิงหาหว่านปุ๋ยเคมี นิดหน่อยก็ได้
ครับผม
เพราะข้าวมันมาแล้วไง
อืม คือเราไม่ต้องใช้เยอะ
ครับ
ครับผม
ไม่ต้องไปเล่นน้ำเยอะน้ำก็น้ำนิดๆน้อยๆก็พอแล้ว
ทำไมไม่ต้องใส่น้ำเยอะครับคุณตา
ใส่น้ำเยอะข้าวมันก็สูงเกินไป
อ๋อ
ข้าวข้าวมันจะไปตามน้ำนะ
ครับผม
ใช่ถ้าเราน้ำน้อยมันก็ต้นแข็งด้วย อันนี้นี่ไม่เคยเก็บน้ำแล้วนี่นี่น้ำเพิ่งมีอ่ะไม่กี่วันนี่แหละ
อ๋อ ที่คุณตาบอกว่าถ้าน้ำน้อยต้นจะแข็ง
ต้นแข็ง
ดียังไงครับคุณตา
ต้นแข็งเขามันก็ลมช้าไง
อ๋อ
นี่ถ้าถ้าฝนไม่มาวันนั้นไม่ลมข้าวมันถ้าฝนมาด้วยลมมาด้วยมันจะหนักไง
ครับผม
นี่ยิ่งเอาออกรวงเรืองเรืองนี่ยิ่งไปหนักเลยถ้าฝนมา
อืม ก็แสดงว่าถ้าข้าวล้มไม่ดีเนาะ
ข้าวลมมันถ้ามันลมไปทิศทางเดียวกันไม่เป็นไรนะ
มีอย่างนั้นด้วย
เดี๋ยวลมไปอย่างนี้พอมันลุกใช่ไหม มันมีลุกบ้างพอวันหลังมันลมมันมาทางนี้ไงข้างล่างมันจะเสียไปเลยรถเกี่ยวแต่ข้างบนนะ
อ๋อ อ๋อ
รถไม้เกี่ยวข้างล่างให้เรานะ
ครับผม
รถเกี่ยวมันก็เกี่ยวได้แค่นั้นแหละข้างบนนั่น
อืม ก็แสดงว่าถ้าข้าวล้มแล้วควรที่จะไปทิศทางเดียวกัน
อืม
ไม่ล้มสเปะสปะเนาะ
นั่นแหละ ถ้าถ้าลมทับกันแล้วจะได้แค่แค่ข้างบนนั่น
ครับผม ภูมิใจไหมครับที่ได้เลี้ยงวัวคุณตา
เออผมทำไม่ได้นี่ช่วยว่า มันช่วยได้เยอะนะค่ารถไถค่าอะไรไถนาได้มันช่วยนะ
อืม
ปีนี้ก็ได้ช่วยนะ
ครับผม
ขายทิ้งไงตัวตัวเมียสวยๆจนตัวสาวตัวละหมื่นนั่นเองตัวราคาสามหมื่นกว่าสี่หมื่นกว่านะ
จำเป็นต้องขาย
จำเป็นยังไงโน่นรุ่นไหนโน่นแหละ
อืม
แต่มันจำเป็นไงถ้าถ้าเราไม่ขายไม่ได้มีอะไรค่า
ครับผม
ไถนามันไปตกไปสามหมื่นกว่า
ครับผม ก็แสดงว่าเลี้ยงวัวกับทำนาควบคู่
มันช่วยกัน
ครับผม
นี่แหละ ถ้าถ้าปีไหนราคาดีเราขายตัวเดียวมันก็ได้หมดแล้ว
อืม อ๋อ ผมเข้าใจแล้ว แสดงว่าถ้าไหนมีราคาก็ถือว่าเป็นกำไรของเรา
ถือว่าเป็นกำไรของเราสุดๆไปเลย
ครับผม
เหมือนปีที่แล้วราคามันพออยู่ได้ก็ได้ตัวละสามหมื่นตัวสามหมื่นมันอยู่ได้
ครับผม
สองตัวมันก็ได้แล้วหกหมื่นดีว่าทำอะไรอีก
ก็ ก็แสดงว่าถ้าเกิดว่าช่วงไหนไม่มีราคาก็ให้ทำใจว่ามันได้น้อย
ให้เออมันก็มันก็ไม่ได้ลงทุนเหมือนทำนานะ
ครับผม
ทำนาขาดทุนไม่ขาด
แต่ต้องทำ
แต่ต้องทำแต่ถ้าปีถ้านาดีเหมือนปีนี้ไม่เป็นไร แต่คนคนที่ยอยับก็ยอยับมากนะปีนี้
เพราะ ทำไมถึงว่าอย่างนั้นครับคุณตา
ไอ้คนที่ ทำนาไม่เป็นนู่นตรงนู้นมีข้าวที่ไหนนะ เจ้าละยี่สิบไร่สามสิบไร่ไม่มีข้าวนะตรงนี้
เพราะอะไรครับคุณตา
เขาแก้ปัญหาไม่เป็นไง น้ำมันแบบว่าพ้นให้ข้าวไม่ตายใช่ไหม
ครับ
ก็เลยวางแผนไม่ได้ฉีดยาคุมไง
อ๋อ
นาสูงต้องระวังเลยยาคุมเอาก่อนเลย อย่างน้อยมันช่วยได้เจ็ดสิบวันนะ
ช่วยอะไรครับยาคุมนี่คุณตา
ยาคุมช่วยไม่ให้ยามันงอกไง
อ๋อ
นู่นผมไอ้ต้นตาลนู่น ไม่เคยมีน้ำนู่น
ครับผม
ยี่สิบไร่นะไม่มีหญ้าเลยพี่
ก็แสดงว่าถ้าเกิดว่านาสูงๆนี่ควรที่จะฉี
นาสูงสูงข้าวสวยด้วย
ควรที่ฉีดยาคุมหญ้าไว้
ฉีดยาคุมไว้
ครับผม
แต่ฉีดเองเออถ้าของตัวเองใช้แค่ สูตรในในในขวดเขาให้ทำสี่ไร่
ครับ
แต่เราฉีดแค่หกไร่เออแค่สามไร่
ครับผม
อยู่เลยอยู่มัดอยู่เลย
อื ม ครับผม เห็นคุณตาบอกว่าคุณตาชอบเลี้ยงชาวเล่มาก มีสายพันธุ์ไหนที่ชอบเป็นพิเศษไหมครับคุณตา
เล่มันเลี้ยงง่ายกว่าเขา แล้วมันไม่ดื้อด้วย
อ๋อ
ถ้าเป็นไอ้โกริกเขานั่นโอ้โหเลี้ยงยาก ตัวเล็กๆวิ่งจน
นี่แหละครับคุณตา
เป็นฝูงเลยนะ
อ๋อ
วิ่งตามเขา
ครับผม แต่ว่าชะ
แต่เล่เล่มันอยู่อย่างงี้มันไม่วิ่งตามเขา
เลี้ยงง่ายนะคุณตาเนาะ
เลี้ยงง่ายกว่า
ครับผม
ยิ่งไอ้เล่นอกด้วยนะทำยังไงมันก็อ้วนนะ
อืม
หานมัน
บราหมัน
รามันทำไมงั้นมันไม่อ้วนง่ายนะ
ทำไมครับคุณตา
รามรามันวัวมัน สูง ต้องให้
โครงสร้างใหญ่
นั่นแหละถ้าไม่ช่วยอาหารมันจะผอมนะ ครบสองปีจึงอ้วน
บราหมันนะครับ
ครับ
ทำไมถึงว่าอย่างนั้นครับคุณตา
ก็ เนื้อมันไม่ได้เหมือนเล่ที่ไหน มันไปบางๆนะ
ครับผม
ถ้าช่วยอาหารมันจึงจะยังไปช้าด้วย
ครับผม แสดงว่าวัวบราหมันนี่ ถ้าเลี้ยงก็ต้องช่วยอาหารเนาะ
นู่น นู่นโคกนู่นช่วยเต็มที่ยัง มันยากกว่ากันเลย
ครับผม
แต่แกจะให้เอามาหมดนะ บัวแกบัวมันทุกเกินไปแกสู้ไม่ไหว
ของคุณตานี่ก็คือเป็นวัวบราหมันที่ไม่ต้องใช้หัวอาหารเนาะ
นี่นะ
ครับผม
อันนี้อันนี้สายพันธุ์ พ่อมันเล่นะแม่รามันนี่มันเห็นไหมมันอ้วน
อ๋อ
เป็นอย่างนี้แหละ
คือ คือถ้าบราหมันเพียวๆยากเลย
นั่นแหละ แม่แม่รามันพอเล่มันพอมันออกมามันแบบ สามสองสายเลือดไง
ตัวใหญ่ ครับผม
มันใหญ่สูง นู่นดู
สวยมากเลยครับคุณตา
ตัวนู้นเงินถ้าเป็นแต่ก่อนนะเงินแสนได้เลยนะ
แสนอยู่ในมือเลยนะคุณตานะ
ถ้าถ้าเป็นทุกวันนี้มันลำบากนะ แต่เป็นแต่ก่อนเงินแสนแล้วตัวนี้ แต่มันก็ไม่แน่นะ มันไม่ถูกตลอดหรอก
วัวนะครับ
บัวนะ ถ้าบัวถูกตลอดมันไม่ถูกแล้วมันต้องมีวันหนึ่ง ถ้าไม่มีใครเลี้ยงบัวมันขึ้นค่าเลย
ถ้าไม่มีคนเลี้ยงนี่ขึ้นราคาแน่นอน
ถ้าถ้ามันมีคนเลี้ยงนะเห็นบัวถูกๆก็พากันขายหมด พอบัวมันลดมันก็ ราคาเวลามันจะขึ้นมันขึ้นวูบเดียวนั่นแหละ
อ๋อ แสดงว่ามีไว้ไม่เสียหาย
มันมีมีอะไรได้ปุ๋ยช่วยเยอะ
ครับผม
ไม่ต้องกลัวว่าขาดทุนหรอก
อืม แสดงว่าคุณตาคิดว่าเลี้ยงได้แน่นอน ไม่ขาดทุนแน่นอน
เลี้ยง ไม่ขาดทุนเลี้ยงธรรมชาติเลย แต่ให้ให้กินยาให้อิ่มมันก็อ้วนมันแต่ให้อาหารแล้ว
ใคร เราจะรู้ได้ไงว่ามันอิ่มไม่อิ่มคุณตา
บัวน่ะถ้ามันกินอิ่มมันไม่ร้องหรอก ดูท้องมันนะ
ครับผม
ท้องท้องทางทางนี่นะ
ครับ ข้างขวานะ
ทางขวาท้องทางซ้ายน้ำ
ครับผม ข้างขวาหญ้า
ดูนี่ถ้าเป็นเล่อย่างนี้นะเห็นไหมมัน ถ้าให้กินอาหารมันมันได้อยู่เท่านี้มันเป็นอย่างนี้ถ้ากินอาหาร แต่บัวไม่บัวยังไม่มีราคาถ้าเรารีบให้กินอาหารเราก็ลงทุนเยอะไง
ครับผม
ยิ่งไงช่วงทำนาด้วยลงทุนพร้อมกันนะไม่ไม่ไหวนะ
อืม มันหนักเลยนะคุณตาเนาะ
ต้องคิดก่อน
ตอนนี้คุณตาก็ทำสูตรที่คุณตาบอกนะครับ <laughs> เอามุ้งลงแล้วนะผู้ชมครับ สำคัญมากมุ้งตัวนี้นะ
ช่วยได้เยอะนะนี่
ป้องกันยุงป้องกันอะไรได้เยอะเลยนะคุณตาเนาะ อยู่กลางทุ่งนาไม่มีงูไม่มีอะไรเหรอครับคุณตา
เพราะ มัน ไม่มีเลย
ตะขาบเหรอครับมีไหมคุณตา
ครับก็ไม่เห็นมีเพราะเรากวาด ข้างๆออก
อ๋อ ทำให้สะอาดทำให้โล่งใช่ไหมครับ
ทำให้ล่มๆเลย
ครับผม
ยิ่งมีไก่มีอะไรอยู่ด้วยมันก็ เคลียร์กินแล้ว
อ๋อ เมื่อกี้ได้ยินเสียงไก่นะคุณตา
ไก่นู้นมากัดหมดอยู่สองตัว
<laughs>
กลางวันไม่มีเวลาอยู่ไง
ครับผม คือถ้าคอกวัวมีไก่นี่ ช่วยได้เยอะเลย
โอ้แต่แต่ก่อนมีเยอะนะ
มันช่วยยังไงครับคุณตาถ้ามีไก่เนี่ย
มีไก่มันเคลียร์กินมันไม่ค่อยมีพวกตะขาบพวกอะไรไงไก่มัน
อ๋อ
คุยกินหมด
ครับผม
นี่เริ่มกินแล้วนี่เนี่ยตัวนี้พระมาให้สามหมื่น
อืม
ใหญ่นะวัวตัวนี้ไม่ใช่วัวเพิ่ง สามปี
ครับผม
วัวใหญ่วัวนี้นะไปตามพ่อเลย